ยังไม่จบ รับมือฝนฟ้าคะนองยาวๆ ระวังฝนตกหนัก เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา พายุฤดูร้อนได้สิ้นสุดลงเมื่อวานที่ผ่านมา ทิ้งเอาไว้แต่ความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือน ทรัพย์สิน ผลผลิตทางการเกษตร แต่อย่างไรก็ดี ยังคงมีแนวโน้มว่าในช่วงสัปดาห์นี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้า หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง คาดว่าการกระจายตัวของฝนจะอยู่ราวๆร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่เลยทีเดียว ลักษณะอากาศดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด และพื้นที่ใดมีโอกาสได้รับฝนกันบ้าง ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ
ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการคาดหมายว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งตลอดทั้งสัปดาห์นี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า ฝนส่วนมากจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำซึ่งเป็นช่วงเลิกงาน อีกทั้งระยะนี้หลายโรงเรียนเริ่มกำหนดเปิดการเรียนการสอนกันแล้ว ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับมือ อย่าลืมพกร่มพกเสื้อกันฝนติดรถไปด้วยนะคะ ซึ่งจากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้อ่อนกำลังลง ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณดังกล่าว จึงส่งผลทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนบริเวณภาคใต้ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยกำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ส่งผลทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งเช่นกัน จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าของวันนี้ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาค และภาคใต้ตอนกลางจากนั้นในช่วงบ่ายจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ในขณะที่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ในขณะที่ช่วงดึกมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนพื้นที่อื่นๆการกระจายตัวของฝนลดน้อยลงนะคะจากลักษณะดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้วันนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดอุทัยธานีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนฝนฟ้าคะนองที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ ติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากอิทธิพลของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน จะมีลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาเสริมอีกแรง โดยปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ลักษณะเช่นนี้จึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง ในขณะเดียวกันบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ตลอดช่วง เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยด้วยกำลังปานกลาง จากโมเดลจะเห็นได้ว่าจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ แต่กระจายตัวเพียงบางแห่งเท่านั้น แต่ฝนส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ ซึ่งตรงกับช่วงเลิกงาน เลิกเรียน อาจส่งผลกระทบ ทำให้การจราจรติดขัด ขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวรับมือเอาไว้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมพกร่ม พกเสื้อกันฝนติดรถกันเอาไว้ด้วยนะคะจากสาเหตุปัจจัยหลักดังกล่าวทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาค ในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด บริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส จากการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ชัดว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงต้องเผชิญกับฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากพ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยให้ติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายประกอบกับโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าวลมมรสุมจะอ่อนกำลังลงบ้างแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำโดยเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่นะคะช่วงนี้อยู่ในช่วงการเปลี่ยนถ่ายฤดูฝนอาจเกิดขึ้นได้หลายเวลาส่วนใหญ่ยังคงเป็นฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงการกระจายตัวของฝนอยู่ในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่มีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนฝนมักจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำโดยปกติบริเวณประเทศไทยของเราจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการประมาณกลางเดือนพฤษภาคม ยังคงต้องติดตามการประกาศอย่างเป็นทางการจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้งนะคะ และขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามอัปเดตสถานการณ์สภาพอากาศไปพร้อมกันกับแอดมินอย่างใกล้ชิด หากมีสาเหตุปัจจัยอื่นใดที่เข้ามาส่งผลกระทบทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไป แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์ รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสาร ให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ